รวยหุ้นทำได้จริงตั้งแต่อยู่ในรั้วมหาลัย หาแนวคิดลงทุนจากเซียนฮง สถาพร งามเรืองพงศ์ครับ แต่ก่อนจะไปดูครับว่า ห้า แนวคิด ห้า แนวทางการลงทุนเนี่ย จะทำยังไง ฝากทุกท่านกด Subscribe ด้วยนะครับ ท่านที่กด Subscribe ก็ขอให้รวยครับ ท่านที่กดกระดิ่งด้วยก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับ การลงทุนครับไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวนะสำหรับนักศึกษามหาลัยหรือคนทั่วไปนะครับ หากมีความรู้และแนวคิดที่ถูกต้องเนี่ยการเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่วัยเรียนก็สามารถนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ หนึ่งในตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือเส้นทางของคุณเซียนฮง สถาพร งามเรืองพงศ์นะครับนักลงทุนที่มีชื่อเสียงในวงการหุ้นในประเทศไทยนะครับ ที่เริ่มต้นจากการเป็นนักศึกษาและพัฒนาตนเองจนกลายเป็นเซียนหุ้นที่มีพอร์ตหุ้นมูลค่าหลายพันล้าน คุณสถาพร งามเรืองพงศ์ครับ หรือที่รู้จักกันในนามของเซียนฮง เริ่มต้นการลงทุนตั้งแต่การเป็นนักศึกษาครับ ด้วยความสนใจและความพยายามในการศึกษาข้อมูล รวมถึงวิเคราะห์ข้อมูลตลาดทำให้เขาสามารถสร้างกำไรและพัฒนาพอร์ตการลงทุนของตัวเองโตอย่างต่อเนื่อง และต่อไปนี้คือ ห้า แนวคิดในการลงทุนให้รวยตั้งแต่รั้วมหาลัยนะครับ น้องๆที่อยู่ในรั้วมหาลัยลองนำแนวทางต่อไปนี้ไปศึกษานะครับ รวมถึงท่านที่สนใจนะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ แนวคิดที่หนึ่งครับ นั่นก็คือการเตรียมตัวรับมือกับความผันผวนของตลาดครับ การลงทุนในหุ้นเนี่ยมักจะเจอความผันผวนที่ไม่คาดคิดครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่เซียนฮงเนี่ยให้ความสำคัญอย่างมากในการลงทุนของเขาครับ การเตรียมตัวรับมือในความผันผวนเนี่ย มันเป็นการป้องกันความเสี่ยง และเป็นการสร้างโอกาสในการทำกำไรจากตลาดหุ้นอีกด้วยครับ หนึ่งก็คือต้องมีการประเมินความเสี่ยงด้วยนะครับ เป็นการวิเคราะห์ตลาดทำความเข้าใจปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาหุ้นเหล่านั้นนะครับ หลังนั้นครับก็มาดูครับเรื่องของการวางแผนสำหรับผลตอบแทนนะครับเซียนฮงให้ความสำคัญกับการ ดูผลตอบแทนที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็มีการวางแผนรวมถึงเลือกหุ้นที่มีศักยภาพในการที่จะเติบโตนะครับ มีการเตรียมความพร้อมในทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดลงอย่างรวดเร็ว หรือการเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด การมีแผนการลงทุนที่ยืดหยุ่น และปรับตัวตามสถานการณ์ เป็นสิ่งที่ช่วยนักลงทุนเนี่ยสามารถรับมือความผันผวน ในตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แนวทางที่สองนะครับ หลักการก็คือว่า ต้องมีการศึกษาประวัติ ของหุ้นด้วยนะครับ การทำความเข้าใจตลาดนะฮะหรือ หุ้นตัวไหนเนี่ยที่เราสนใจก็ต้องไปดูประวัติของเขาครับว่า ดีไหมนะครับ ดูอะไรบ้างนะครับ วิเคราะห์แนวโน้มตลาดย้อนหลังนะฮะก็ ดูแนวโน้มรูปแบบของตลาดในช่วงเวลาต่างๆ การวิเคราะห์นี้ครับรวมถึงการดูค่า พี อี ratio ย้อนหลังนะครับ ซึ่งเป็นตัววัด ที่สำคัญในการประเมินมูลค่าหุ้นเมื่อเปรียบเทียบกับผลกำไรที่บริษัทได้ เรียนรู้จากช่วงวิกฤต ต่างๆนะครับ เช่น ศึกษาในช่วงวิกฤตค่า พี อี ของตลาดหุ้นไทยที่อยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะครับ และช่วง ในตอนนั้นเนี่ยในส่วนของหุ้นตัวนั้นเนี่ยค่า พี อี อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ ประเมินความเสี่ยงจากประวัติศาสตร์ครับ ถ้าเขาเคยเจอนะหุ้นตัวนั้นเคยเจอความเสี่ยงมาแล้วในอดีตนะครับ ถ้าถ้ามีวิกฤตใหม่เขาจะรองรับ เรื่องราวเหล่านี้ได้ไหมนะครับ ปัจจัยเหล่านี้นะครับในการศึกษาประวัติ ตลาดหุ้นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเข้าใจและก็เตรียม ตัวสำหรับการลงทุนที่มีประสิทธิภาพนะครับ โดยเฉพาะนักลงทุนที่ต้องการการเติบโต และก็รักษาความมั่นคงของพอร์ตของตนเองนะครับ หลักการที่สามครับนั่นก็คือการใช้ปัจจัยพื้นฐานในเรื่องของการลงทุนนะฮะเซียนหุ้นเนี่ย เซียนฮงนะครับมีแนวทางการลงทุนเน้นปัจจัยพื้นฐานหรือ Foundation Analysis นะครับ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ที่มุ่งเน้นไปที่สภาพคล่องทางด้านการเงิน ความสามารถในการสร้างรายได้ และศักยภาพในการเติบโตของบริษัทครับ ต้องมีการวิเคราะห์สภาพคล่องทางการเงินนะครับ เงินสดหมุนเวียนเพียงพอที่จะดำเนินการและขยายธุรกิจหรือไม่ การมีสภาพคล่องที่ดีช่วยให้บริษัทสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้นะครับ และเป็นสัญญาณของการบริหารที่มีประสิทธิภาพครับ การพิจารณาความสามารถในการสร้างรายได้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เซียนฮงให้ความสำคัญนะครับ ดูครับประวัติการเติบโตรายได้และกำไร การมีรายได้และกำไรเติบโตอย่างต่อเนื่องเป็นสัญญาณของการบริหารที่ดีและศักยภาพในการเติบโตในอนาคตครับ แล้วก็มาประเมินครับศักยภาพในการเติบโตนะครับ การวิเคราะห์นี้ครับ รวมถึงดูการ ขยายทำแผนการขยายธุรกิจนะครับ การลงทุนในเรื่องของนวัตกรรม การเข้าสู่ตลาดใหม่ๆนะตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทางเซียนฮงนำมาพินิจพิจารณาครับ หลักการข้อที่สี่ครับนั่นก็คือการเลือกหุ้นที่ มีกิจการที่มีศักยภาพนะครับเซียนฮงครับให้ความสำคัญกับการเลือกหุ้นในกิจการที่มีศักยภาพเติบโตและมีความมั่นคงในระยะยาวครับการเลือกหุ้นในบริษัทที่มีพื้นฐานทางการเงินที่แข็งแกร่งและมีโมเดลธุรกิจที่ยั่งยืนเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างพอร์ต หุ้นให้เติบโตนะครับ เซียนเซียนฮงครับเลือกลงทุนและก็บริษัทที่มีแผนในการขยายนะครับมีการบริหารทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเลือกหุ้นที่มีกระแสเงินสดดีนะครับกระแสเงินสดที่ดีมักจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินและสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้และการมีกระแสเงินสดที่ดีจะช่วยให้บริษัทมีความยืดหยุ่นในการลงทุนและขยายธุรกิจนะครับ การหลีกเลี่ยงการใช้เงินกู้มากเกินไปอันนี้ทางเซียนฮงก็พินิจพิจารณาตรงนี้ด้วยครับ บริษัทไหนกู้มากจนเกินไปก็มีความเสี่ยงอยู่นะครับและก็สุดท้ายครับ แนวทางของเซียนฮงก็คือการเลือกหุ้นที่ เป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงครับเซียนฮงให้ความสำคัญกับหุ้นที่ เป็นธุรกิจที่มีความมั่นคงและยั่งยืน การลงทุนในบริษัทที่แข็งแกร่งนะครับ ไม่ได้พึ่งพาเทรนด์หรือเป็นปัจจัยภายนอก เป็นหลักช่วยให้นักลงทุนสามารถรักษาความมั่นคงของพอร์ตการลงทุนในระยะยาวครับ การเลือกหุ้นในกลุ่มธุรกิจที่มีความมั่นคง เช่น กลุ่มไฟฟ้า กลุ่มโรงพยาบาล ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีความต้องการอย่างต่อเนื่อง และไม่ได้รับผลกระทบจากสภาพเศรษฐกิจอย่างมาก หลีกเลี่ยงหุ้นที่มีความเสี่ยงครับ หรือหุ้นที่ขึ้นอยู่กับลมปาก หรือความคาดหวังที่ไม่มีพื้นฐานที่แข็งแกร่งนะครับ การลงทุนในหุ้นที่มีพื้นฐานทางการเงินที่มีความมั่นคงครับ จะช่วยลดความเสี่ยงและความผันผวนของตลาดครับ การเลือกบริษัทที่มีผู้บริหารเป็นคนเก่งและมีความซื่อสัตย์ครับ นอกจากนี้ครับเซียนฮงยังให้ความสำคัญกับเลือกหุ้นของบริษัทที่มีผู้บริหารที่มีความสามารถ มีวิสัยทัศน์ มีวิสัยทัศน์ มีความซื่อสัตย์ การมีผู้บริหารที่ดีเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้บริษัทเนี่ยสามารถเติบโตและรักษาความมั่นคงในระยะยาวได้นะครับ การเลือกหุ้นที่ธุรกิจมีความมั่นคงเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หลักนะในการสร้างพอร์ตให้ธุรกิจเติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยการลงทุนวิธีนี้ครับนักลงทุนครับสามารถรับมือกับความผันผวนได้เป็นอย่างดีนะครับ เหล่านี้ครับคือหลักการการลงทุนของเซียนฮงที่สามารถนำไปปรับใช้ในเรื่องของการลงทุน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการลงทุนตั้งแต่อยู่ในรั้วมหาลัยนะครับ การเรียนรู้และการปรับตัวใช้หลักการเหล่านี้ครับอาจจะช่วยให้พวกเรานะครับมีพื้นฐานที่ดีในการลงทุนและเติบโตไปพร้อมกับพอร์ตการลงทุนของตัวคุณเองที่เพิ่มขึ้นครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ ทั้ง ห้า แนวทางได้ผลลัพธ์ยังไงก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ หรือท่านมีแนวคิดแนวทางในการลงทุนแบบไหนก็มาแชร์กันได้ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ แชร์บอกต่อข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับ ใครกด Subscribe ก็ขอให้รวยขอให้รวยครับ กดกระดิ่งด้วยขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ